ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีที่ดินริมน้ำที่จะแนะนำหนึ่งแปลงนะฮะอยู่ เขตวังรีนะฮะวังรีก็คือนู่นเสาไฟฟ้าที่เห็นนะ เขตนี้จะเป็นเขาพระระหว่าง อ่างเก็บน้ำหนองปืน อ่างเก็บน้ำทรายทองนะฮะ เป็นที่ดินขนาด1ไร่3งาน55ตารางวานะฮะเป็นที่ดินติดน้ำติดน้ำยังไงฮะก็คือของเราจะติดตั้งแต่ ตรงสุดที่เราเคลียร์ลิงไว้นะฮะ ยาวเลาะเลาะเลาะตามตะเข็บมานี่นะฮะ จนมาถึง เลาะมาโค้งน้ำเนี่ยคือติดน้ำเนี่ยผมตีไปเลย 70% นะฮะติดคลองส่งน้ำ ประมาณ 70% เลย มีทางเข้าออกสะดวกไฟฟ้าผ่านแล้วนะฮะ ด้านหน้า เป็นถนนในซอยนะฮะ ส่วนที่ติดน้ำจะเป็นลักษณะนี้ก็คือฝั่งนู้นก็จะเป็นที่สูงฝั่งเราก็จะเป็นที่สูงนี่แหละก็จะมีคลองอยู่ตรงกลางนะฮะมันก็จะยาวตาม ตะเข็บนี่ไปนะฮะจนไปถึงด้านนู้นน้ำนี่ไหลมาจากอ่างเก็บน้ำไทรทองนะฮะช่วงนี้เพิ่งเริ่มหน้าฝน น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเกิดว่า อีกสักหน่อยฝนตกไหลมาเนี่ยฮะแถบนี้ก็จะเต็มน้ำเต็มพื้นที่เลย น้ำตกไซอ่างเก็บน้ำไทรทองก็อยู่ด้านบน นะฮะ เขตนี้เป็นเขตรอยต่อ จากนี้ไปวังรีนี่ประมาณ2กิโลนะฮะไม่ไกล ถ้าเราย้อนจากนี่ย้อนกลับไปที่ อบต.เขาพระ ใช้เวลาประมาณเดินทางประมาณ5นาทีก็ถึงแล้วฮะ ไม่ไกลอย่างที่คิด จากนี้ย้อนกลับไปอ่างเก็บน้ำหนองปือ1กิโลเท่านั้นฮะ พื้นที่แปลงเนี้ย จริงๆของเรามีพื้นที่ทั้งหมด3ไร่55ตารางวานะฮะ355ตารางวาแต่เราขายแค่พื้นที่จริงที่เรามีในโฉนดก็คือ1ไร่3งาน55ตารางวาคือเรามีพื้นที่เกินอยู่1ไร่ กะ45ตารางวานี่ก็คือส่วนที่พื้นที่เกินก็คือส่วนที่เป็น ริมคลองนี่ทั้งหมดเลยพื้นที่เกินนะเกินโฉนดเรา อันนี้เราให้เลยนะฮะ ก็คือถ้าเฉลี่ยเป็นแปลงเฉลี่ยแล้วออกมาเนี่ยจะอยู่ประมาณ ตารางวาละ 6,215 บาทนะอยู่ประมาณนี้ เราจะมีทางเข้าออกอยู่ด้านนู้นฮะจะมีลำรางอยู่จะมีถนน
สำหรับการเดินทางจาก กรุงเทพมหานครนับตั้งแต่แฟชั่นไอแลนด์นะฮะ จนไปถึงที่ดินเนี่ยระยะทาง 104 กิโล จากโรงพยาบาล นครนายกมาถึงที่ดินนี้ 15 กิโล เดินทางจากแมคโครมาถึงที่ดินแปลงนี้ 13 กิโล จากที่ดินแปลงนี้เดินทางไปทางเขื่อนขุนด่านปราการชล ระยะทาง 24 กิโล เดินทางจาก ที่ดินแปลงนี้ไปอ่างเก็บน้ำทรายทอง 1.3 กิโล เดินทางจาก ตำแหน่งนี้ไปอ่างเก็บน้ำหนองปรือเป็นระยะทาง 2 กิโลเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมกำลังจะลง ถ้าท่านใดสนใจ ที่ดินสวยๆ นครนายกสามารถติดต่อผมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแปลงเล็กแปลงใหญ่ติดน้ำติดเขา ผมสามารถหาให้คุณได้เลย สำหรับราคาที่ดินแปลงนี้ราคา 4,800,000 บาท ทางเจ้าของที่ดินเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด
อันนี้ ถ้าผมเดินจากแถบนี้ ย้อนกลับไปข้างบนนู่นนะฮะ เนี่ย มันจะยาวไปถึงนู่น เป็นคลองไหลเลาะลงมา ฝั่งนู้นก็เป็นของอีกเจ้าหนึ่ง อันนี้คือพื้นที่ส่วนเกินนะทั้งหมดนะฮะ เนี่ยถ้าน้ำเยอะๆของเราจะเต็มเลย เป็นลำธาร สวยงามสวยงามนะวิวเขาได้เลย ฝั่งนู้นจะเป็นพื้นที่ที่เขาถูกจัดสรรขายไปหมดแล้วนะ นี่ที่เราจะสุดอยู่แค่ ตรงแถบนี้นะฮะ บอกตรงถ้าเป็นผมนะผมจะสร้างบ้านอยู่ในตำแหน่งนี้เลย คุณจะเห็นภูเขาล้อมเลยนะ หน้าติดเขาหลังติดแม่น้ำ ที่นี่มีของแปลกให้ดูด้วยนะอยากให้ดูต้นอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมพาเดินไปดูใกล้ๆเป็นของสงวนด้วยห้ามตัดไป อันนี้ก็คือ ช่วงนี้คือเป็นช่วงเพิ่งเริ่มหน้าฝนนะ น้ำในคลองยังไม่เยอะเท่าไหร่ เขตเราก็จะอยู่จากนู่น จนไปถึงต้นกล้วยนู่นนะฮะแล้วก็ยาวเลาะ ตามป่าไผ่แล้วก็ยาวมาถึงนี่นะฮะ สวยงามสวยงาม ผมอยากให้ดู ของหายากอยู่ชนิดหนึ่ง ที่นี่ฮะ ผมอยากให้ดูต้นไม้ต้นนี้นะอยากถามท่านผู้ชมว่ามันคือต้นอะไรนะ นี่มันจะหยัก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 ขึ้นไปข้างบนเลยนะฮะ แถวนี้เขาจะเรียกต้น บันไดลิงนะฮะเป็นของหายากประจำถิ่นเลย มันเป็นของต้นไม้สงวนป่าสงวนนะห้ามตัดห้ามอะไรไปนะ สมัยก่อนเขาไปแต่งบ้านกันนะ ตอนนี้มันก็จะเหลือต้นนี้ยาวไปถึงข้างบนนู่นนะมีสองต้นตอนนี้มีมันเป็นเถาวัลย์น่ะคิดว่าอย่าง ผมเองคิดว่าเป็นเถาวัลย์นะฮะ อยู่ใกล้ๆอยู่ติดกับต้นมะขามเลย เนี่ยจะดูรอยหยักเป็นรอนเลยขึ้นไป ผมเองก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ ที่ดินสวยๆกับไม้ต้นไม้แปลกๆนะ อันนี้คือถนนทางเข้านะซึ่งคุณ จะต้อง คือเราทำถนนไว้แต่เราไม่ได้โรยหินนะคุณจะต้องมาปรับปรุงส่วนที่เพิ่มเติมที่คุณจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นคือทำถนนนี่แหละ นะอันนี้คือถนน ยาวไปถึงนั่น ผมให้100 เมตรเลย แต่จริงๆไม่ถึงนะฮะ ใกล้ๆนิดเดียว นี่ก็คือระยะจากนี่ไปถึงนี่เลย คือสำหรับเราคนเดียวในซอยเนี้ย เนี่ยถนนใหญ่ มีรถผ่านแล้วถนนใหญ่ตรงนู้น อันนี้คือถนนด้านหน้า นี่คือถนนหลัก ทางเข้าของเรานะฮะนี่ ก็คือ เราต้องเข้าตรงซอยนี้นะฮะเข้าไปประมาณแค่100 เมตรนะฮะมันจะมีถนนอยู่ตรงนู้น1เส้น เขามีงบประมาณมาแล้วนะฮะ แต่เวลาถ้าเกิดว่าเราจะไม่รอถนนเส้นนู้นเราก็ต้องใช้ถนนเส้นนี้ ใช้ถนนเส้นนี้วางพื้นสำเร็จ วางพื้นสำเร็จยาวเข้าไปข้างในนะ เอาพื้นสำเร็จปุ๊บเราก็เทปูนกบหน้าไปเลยนะ มันก็จะถึงที่เราเลย ของเรามันติดถนนในซอยนะก็คือถนนลาดยางทั้งหมดเลย ถนนคอนกรีตนะ จากนี้ไปถึงปากซอยเนี่ยประมาณ200 เมตร เข้าซอยมาไม่ลึก นะประมาณ200 เมตรข้างในก็จะเป็นชุมชน ใหญ่นะฮะ อันนี้รอบข้างนะฮะ รอบข้างของถนนชุมชนน่าอยู่ หมู่บ้านวังลีฮะแถบนี้